ครับ วันนี้มาพบกับกุนซือของนาคามรกตแล้วครับ โค้ชชูครับ ชูศักดิ์ศรีภูมิครับ เดี๋ยวช่วยพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็ครึ่งแรกครับก็เรายัง พยายามที่จะปรับอยู่ครับ เราก็ฝากแฟนบอลก่อนนะครับ เรื่องเกมนี้ก็ครึ่งแรกเราก็ยังเหมือนเดิมยังเสียประตู ครึ่งแรกยังแก้ไม่ได้มันก็ต้องปรับใหม่นะครับผมก็พยายามแก้แล้วนักฟุตบอลก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แต่ครึ่งหลังก็กลับมาได้ดีขึ้น นะครับเราเรามาตูนได้คืนได้สองประตูครับก็ เราชมเชยเด็กครับเด็กนะครับทุกคนเล่นได้มีความอดทน นะครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับ
อ่า เดี๋ยวให้โค้ชชูช่วยฝากอะไรถึงแฟนคลับนาคามรกตแล้วด้วยครับผม
ครับสำหรับ แฟนคลับนะครับก็ ก็ค่อยๆตามไปเรื่อยๆครับมีความอดทนครับนักฟุตบอลอดทนผู้บริหารอดทนแล้วก็ ทีมงานก็อดทนครับอยากฝาก ฝาก กองเชียร์อดทนอีกนิดนึงครับรับรองครับ พวกผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับเล่นบอลให้สนุกนะครับ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆแน่นอนครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ